อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เชิดชูเกียรติ อาร์เซน่อล เตรียมเปิดตัวรูปปั้นอาร์แซน เวนเกอร์ ฉลอง ยี่สิบ ปี แชมป์ไร้พ่าย อาร์เซน่อล สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมเปิดตัวรูปปั้นอาร์แซน เวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีม ซึ่งจะตั้งตระหง่านอยู่บริเวณนอกสนามเอมิเรตสเตเดียม ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ เพื่อเป็นการฉลอง ยี่สิบ ปี ที่ทีมคว้าแชมป์แบบไร้พ่าย เวนเกอร์เป็นกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ของไอ้ปืนใหญ่โดยสามารถนำทีมคว้าแชมป์มากมาย โดยมีทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย โดยเฉพาะในซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ ที่อาร์แซน เวนเกอร์สร้างประวัติศาสตร์ พาทีมคว้าแชมป์ไร้พ่ายอย่างยิ่งใหญ่ นายใหญ่ชาวฝรั่งเศสกุมหัวเหียนเดอะกันเนอร์ยาวนานถึง ยี่สิบสอง ปี แต่เขาต้องบอกลาสโมสรอย่างเจ็บปวดในปี สองพันสิบแปด และเลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาร์เซน่อลอีกเลย ดังนั้นการที่จะสร้างรูปปั้นจึงเป็นกระบวนการที่มีความละเอียดอ่อนมากๆ งานนี้อาร์เซน่อลได้ดำเนินการสร้างรูปปั้นดังกล่าว โดยพวกเขาคาดว่าจะสร้างเสร็จได้ทันในช่วงเวลาเดียวกับการฉลองแชมป์ครบรอบ ยี่สิบ ปี ที่ทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่าย ขณะเดียวกันดีแอตแลนติกสื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าจะมีการเผยโฉมรูปปั้นผ่านสื่อออนไลน์ หลังจากนั้นเวนเกอร์จะเข้าร่วมพิธีแบบเป็นส่วนตัวร่วมกับครอบครัว เพื่อนฝูง และนักเตะชุดแชมป์ไร้พ่าย ซึ่งจะถูกเชิญมาร่วมงานนี้ด้วย ทั้งนี้อาร์เซน่อลตั้งตาคอยที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติตำนานกุนซือของพวกเขา ด้วยการนำรูปปั้นไปตั้งอยู่นอกสนาม เคียงข้างกับเดนิสเบิร์กแคมป์ โทนี่อดัม เทอรี่องรี และเฮอร์เบิร์ตเชปแมน เวสต์แฮมสนคว้ากองหลังอาร์เซน่อล เสริมแนวรับลุยศึกฤดูกาลหน้า เวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวนูโน่ ตาบาเรส แบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสของอาร์เซน่อล อลิร่วมกรุงลอนดอนไปเสริมแนวรับในช่วงปิดซีซั่น ฤดูกาลที่ผ่านมาตาบาเรสย้ายจากอาร์เซน่อลไปเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปี และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ สามสิบเก้า นัดซัดไป หก ประตู พร้อมกับเป็นแกนหลักของมาร์เซย์ไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่ามิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซน่อล จะไม่มีที่ว่างในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับตาบาเรส เนื่องจากมีสองผู้เล่นอย่างโอเลซานเดอร์ ซิเซนโก และเคลียนเทียนี่ขวางทางอยู่ ทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม อาจต้องย้ายออกจากอาร์เซน่อลเพื่อหาโอกาสลงสนาม จากสถานการณ์ดังกล่าว ทำให้เดวิดมอย เทรนเนอร์ของเวสต์แฮม เตรียมเปิดฉากคว้าตัวตาบาเรสไปร่วมทีม โดยมองว่าแบ็คเลือดฝอยทองมีคุณภาพมากพอ ที่จะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในแนวรับให้กับขุนค้อนได้ สำหรับตาวาเรสยังมีสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีค่าตัวประมาณ สิบแปด ล้านปอนด์ สิงห์เตรียมเคาะประตูทาบไคเซโดเร็วๆนี้ เชลซีคาดว่าจะแสดงความสนใจมอยเซสไคเซโดกองกลางเอกวาดอร์ของไบรตันอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซีเตรียมแผนที่จะเปิดการเจรจาและยื่นข้อเสนอขอซื้อไคเซโดกองกลางไบรตันอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ เชลซีอยากได้ไคเซโดมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่สมหวัง และกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ก็มีส่วนสำคัญในการพาไบรตันจบอันดับ หก ในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นอันดับที่สูงที่สุดและคว้าตั๋วไปลุยยูโรปาลีกเป็นการลุยศึกฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ทั้งนี้หากเชลซีบรรลุข้อตกลงกับไบรตันเรื่องค่าตัวของไคเซโดได้ทุกอย่างก็น่าจะจบด้วยดีเพราะกองกลางเอกวาดอร์ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเรื่องสัญญาส่วนตัวกับเชลซีขณะเดียวกันเชลซีก็จับตามองโรเมโอลาเวียกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันเช่นกันโดยมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมยังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลด้วย โจนาธานวาราน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของสปอร์ติ้งคีคอน มีโอกาสย้ายไปค้าแข้งให้กับแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ แอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวว่าสนใจเซ็นสัญญากับโจนาธานวาราน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ของสปอร์ติ้งคีคอน เพื่อดึงน้องชายของราฟาเอลวาราน อดีตปะการังทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากเดียโรอาส อันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของทัพตาหมี มองว่าวารานผู้น้องเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสำหรับทีมชุดเบของพวกเขาที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ดิวิชั่น สาม โดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด จะลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หากเทรนเนอร์ดิเอโก้ ซิเมโอเน่ไม่ต้องการใช้งาน ก็สามารถส่งลงมาเล่นกับทีมชุดเบได้เช่นกัน